สวัสดีครับอยู่ผมนะครับโอม RegentHome Car นะครับวันนี้นะครับผมมีรถซีดานนะครับ4ประตูที่เรียกว่าเป็นรถหรูผู้บริหารนะครับก็คือคันนี้เลยครับ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 นะครับคันนี้ไมล์น้อยแค่ 70,000 โลด้วยนะครับ ก็คันนี้ได้สีมานะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีแท้สีเดิมนะครับรถมือเดียวประวัติศูนย์ครบนะครับตรวจสอบได้ไมล์แท้รับประกัน 100% นะครับ Camry เนี่ยก็เป็นรถที่ขนาดกลางค่อนไปใหญ่นะครับก็ เป็นรถซีดาน4ประตูครับนี่รูปโฉมเขาด้านหน้าก็สวยมากๆนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ และด้านหน้าของเขานะ กระจังหน้าของเขานะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะ นี่มีสัญลักษณ์โตโยต้าครับด้านหน้านะ และด้านล่างของเขาจะมีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยจะมีครอบโครเมียมมาด้วย นะด้านหน้าก็จะมี park sensor นะครับทั้งหมด2จุดด้วยกัน นะดีไซน์เขาค่อนข้าง เขาเรียกว่าเรียบหรูนะแล้วก็ดูดีมากๆนะครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับตรงนี้ถ้าเห็นว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูส่วนใหญ่แล้วนะเราจะติดไฟตัดหมอกให้เดี๋ยวเจ้านายคงติดให้แหละนะ เป็นยางนะครับเป็นแม็กขอบ16นิ้วนะครับ ยางของเขาเนี่ยเป็นยาง ปี 2021 นะครับเป็น ยี่ห้อ Firestone ด้วยนะครับใช้งานได้อีกนานเลยนี่ ค่อนข้างจะลึกนะครับนี่ใช้ได้อีกหลายปีนะครับยางใหม่ด้วยยางปี 21 เองนะครับ มาด้านข้างของเขากระจกมองข้างของเขานะครับเป็นกระจก สีบรอนซ์นะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ ปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ นี่ด้านข้างของเขาจะเห็นว่าดีไซน์ของเขานะครับ ติดชุดแต่งเขาเรียกว่ากันสาดมาให้แล้วนะ ของแท้ของ Camry สวยๆเลยแล้วก็ ตัดด้วยโครเมียมตรงคิ้วขอบกระจกนะครับเป็นโครเมียมมาด้วยนะเช่นเดียวกับมือจับของเขา นี่จะผสมผสานระหว่างโครเมียมนะกับสีรถของเขานะครับ นี่ก็ใช้งานได้ปกติกระจกของเขาก็ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับแล้วก็เป็นกระจกแท้นี่ดูได้เลยตรงนี้นะครับ นี่ Toyota Auto Alarm นะครับ กระจกแท้กระจกเดิมแน่นอนสีรถสวยนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้าขายเองนะครับเอามาขายเองนะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวแน่นอนใช้งานน้อยแค่ 70,000 โลด้วยนะ มาดูด้านหลังของเขานะครับ นี่ ด้านหลังของเขา Camry 2.0G นะครับเป็น D4S นะ เป็นหัวฉีด D4S นะครับ ไฟท้ายของเขา สวยมากๆคือดีไซน์เขาจะไม่ได้แบบว่าโฉบเฉี่ยวไม่ได้แบบว่า ดูวัยรุ่นทันสมัยนะครับ แต่ว่าดูภูมิฐาน นะดูภูมิฐานเลยนะครับ ด้านหลังมี park sensor มาให้อีก 4 จุดด้านหลังด้วย นะครับ กันชนด้านท้ายก็เป็นสีดำตัดมาด้วยนะครับ คือสวยๆเลยคันนี้นะ สภาพดีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านใน นี่มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านในด้วย นะครับมาเปิดกันนิดนึง ชึบ ด้านท้ายของเขานะ ด้านในก็ค่อนข้างลึก มีช่องหยิบของด้านในด้วยนะครับ นี่ แล้วก็เขาแถมมาให้เป็นยาง แบบนี้นะครับ เวลาใส่ของเปียกๆจะได้ไม่ซึมไปถึงข้างล่างนะครับ นี่และด้านล่างเขาก็จะมีเป็น นี่ ยางอะไหล่อุปกรณ์ถอดล้อนะครับ ครบยางอะไหล่ใหม่ไม่เคยใช้งานไม่เคยแตะพื้นมาก่อนนะครับ อุปกรณ์ครบถ้วนเลยนะครับ นี่ รถของเรานะครับ รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ 100% นะครับ เราคัดเลือกรถมาอย่างดีนะครับ กว่าจะได้แต่ละคันเนี่ยเราคัดแล้วคัดอีกนะครับ นี่และคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่เคยมีชน ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนฉนวนกันความร้อนเนี่ยถือว่า สภาพดีมากๆนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพอะประมาณ 90-95% เลยนะ สภาพดีจริงๆ ใช้งานน้อยนะครับ ปีก็กลางๆนะปี 17 แต่ว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ นี่และสีเขาครับ เสมอเท่ากันทุกทั้งคันเลยนะครับ นี่ดู สีเหมือนกันนะครับ สีไม่เพี้ยนนะ สวยๆเลยนะครับ แต่จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากรูปโฉมที่ค่อนข้างดูภูมิฐานนะครับ ดูดีแล้วนะครับ ออปชันด้านในก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในครับแล้วครับ เข้ามาด้านในนะครับ อย่างแรกที่ผมเห็นเลยนะ ก็คือเบาะของเขานะครับ เบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยด้วยนะ สามารถปรับไฟฟ้าได้คู่หน้าเลยนี่ ปรับได้นะครับ เอนได้ แถมคันนี้นะ จะมีที่นวดหลังไฟฟ้าด้วยนะ ฝั่งคนขับนะครับ ส่วนฝั่งข้างคนขับก็ปรับได้เช่นเดียวกัน จะปรับจากฝั่งคนขับเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะปรับจากฝั่งซ้ายของผู้โดยสารก็ได้เช่นเดียวกันนะ นี่เลื่อนได้เลยนะครับ ค่อนข้างดีมากๆนะครับ นะเดี๋ยวผมลองนั่งนิดนึงนะ นี่แล้วก็ปรับ ให้มันเข้ากับสรีระเรา สูงไปหน่อยก็กดลงได้ นะ นี่ กดลงได้รู้สึกสูงไปหน่อย กดลงได้นะครับ ดีเลยชึบ ถ้าผู้ชมเห็นนะครับ จากตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเขาจะมีเป็นระบบเมมเบาะนะครับ ก็คือระบบจดจำที่นั่งนะครับ สามารถจดจำได้ที่นั่ง 2 ระดับเลยทีเดียวนะครับ นะก็จะมีในพวก Accord กับ Camry นี่แหละที่ผมเห็นนะครับลองสตาร์ทเครื่องกันก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เป็นระบบ push start ด้วยนะคันนี้ กระจกของเขาที่เราพูดค้างไว้ กระจกของเขานะครับ จะเป็น all auto all auto นี่ไม่ใช่ auto บานเดียวนะครับ all auto ทั้ง 4 บานเลยนะ เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ด้านซ้ายด้านขวา ด้านนี้อันนี้ นี่นะครับ all auto หมดเลยนะ เขาให้มาค่อนข้างดีนะครับ นะกระจก all auto จะกักทำไมนะก็ให้มาเลยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วผมบอกเลยว่า feel การ นั่งเนี่ย ผมรู้สึกดีมากเลยนะ เพราะว่า ด้วยเบาะสีเบจนะครับ มันทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างขึ้นนะครับ นี่ด้านบนก็เป็นสีเบจเหมือนกัน นะ แต่ด้านหน้าของเขานะครับ จะเป็นสีดำแล้วก็มีแซมลายไม้มาด้วย นี่ลายไม้สวยๆเลยนะ มาเรามาเริ่มนะครับ ออปชันของเขานะครับ อย่างแรกที่ผมเห็นเลยก็คือพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัย power multifunction นี่มีบวกเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ได้เลยนะ เปลี่ยนวิทยุเปลี่ยนคลื่นได้เลยนะครับ หน้าจอของเขานะ จอไมล์ผมบอกว่าสวยมาก จอไมล์คือเขาสวยมากๆนะครับ เป็นสีน้ำเงินแบบสวยๆเลยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคันนี้นะครับ 70,000 โลเท่านั้นนะครับ คันนี้ไมล์ 70,000 โลเท่านั้นนะครับ จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเกียร์นั่นเองนะครับ จุดเด่นคือยังไงเกียร์ของเขานะครับ เอาจากดีไซน์ก่อนแล้วกัน ธรรมดาแล้วนะครับแคมรี่เนี่ย เกียร์เขาจะเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะ เป็นเกียร์แบบขึ้นมาเป็นอันๆเลยนะครับ แต่อันเนี้ยเขาดีไซน์มาเป็นเกียร์ถุง แต่อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ นี่ดู นี่คือเกียร์ออโต้อยู่นะครับ เป็น Tiptronic นะครับ แต่เขาดีไซน์ให้มันเป็นถุงแบบนี้ นี่ หลายคนตามหาหลายคนชอบกันมากๆนะครับ นี่ แล้วก็เขาก็แต่งมาเป็นลายไม้ด้วย ใส่แก้วน้ำได้นะครับ นี่ยกออกได้ถ้าแก้วมันใหญ่ นะ ใส่แก้วนงแก้วน้ำได้นะครับ นี่ดีเลยนะครับ นี่ด้านนี้ก็ เชื่อมต่อ USB อะไรได้ AUX อะไรได้นะครับ เชื่อม power outlet ก็ได้ด้วยนะ สวยเลยนะครับ ต่อไปเรามาเปิดวิทยุกันหน่อยดีกว่า เปิดเสียงวิทยุกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ เสียงดังฟังชัดแน่นอน นะ เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ แอร์ก็เย็นมากๆ แอร์เย็น ลำโพงเสียงดังฟังชัดนะครับ ออปชันเขาไม่ได้มีแค่นี้ นี่คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเนี่ยมันคืออะไรกันนะ อันนี้นะครับก็คือ wireless charger ครับ เราสามารถชาร์จมือถือนะครับ แบบไร้สายได้เลยนะ ในรุ่นที่รองรับนะครับ พวกตั้งแต่น่าจะเป็น iPhone 7ไหม7 เป็นต้นไปอะครับ ใช้ wireless charger ชาร์จได้เลย แต่ถ้าข้อมูลพลาดอาจจะ 7 หรือ 8 นั่นแหละผมจำไม่ค่อยแม่นนะครับ แต่ใช้ wireless charger ได้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ นี่ ตรงนี้ เขาคือปุ่มม่านหลังไฟฟ้านะ เดี๋ยวผมลองกดม่านหลังไฟฟ้าให้ดู นะครับ ลองดูซิปึ๊บ อาจจะเห็นไม่ทันหน่อยที นี่นะครับม่านหลังไฟฟ้านะครับ นี่มีม่านหลังไฟฟ้าแถมมาให้ด้วย นะ ออปชั่นเขาค่อนข้างเยอะ นะครับดีเลยนะคันนี้นะ ใครหารถไปใช้นะครับที่ดูดีด้วยนะครับขับขี่ดีด้วยนะครับ หัวฉีด D4S ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะครับคันนี้นะครับเราขายที่ราคา 655,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ถือว่าออปชั่นด้านหน้าเนี่ยจะเต็มนะครับให้มาคุ้มมากๆเบาะก็นั่งสบายนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันบ้างว่านั่งสบายเหมือนกันหรือเปล่า โอเคด้านหลังนะครับก็แน่นอน Camry Accord Teana รถประเภทนี้นะครับด้านหลังเขาจะนั่งสบายสุดๆซึ่งก็จริงนะครับนั่งสบายมากๆนะครับ ยืดแข้งยืดขาได้นะมีแอร์หลังมาให้ด้วย นี่มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ ข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนปรับเปิดปิดเปิดปิดได้ด้วยนะครับ นี่และด้านข้างของเขาก็จะมีเป็น เขาเรียกว่า ม่านด้านข้างนะครับ ม่านกันแดดด้านข้างแบบเกี่ยวนะ เขาก็มีให้มาทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็เก็บไปแบบนี้นะครับ feel การนั่งผมถือว่านั่งสบายมากๆนะครับใครที่จะซื้อรถนะครับ เป็นรถครอบครัวรถขับขี่เงี้ย ดีเลยนะครับให้คุณพ่อคุณแม่นั่งเนี่ยคุณพ่อแม่ประทับใจแน่นอนนะครับเพราะว่านั่งสบายจริงๆนะคันนี้ แล้วก็ระบบ เขาเรียกว่า ระบบถ่ายเทของรถค่อนข้างดีนะครับนั่งหลังก็ไม่ร้อนนะ เย็นสบายนะครับและคันนี้ออปชันที่ผมข้ามไปก็จะมีพวก กันไถลนะครับ BSM ระบบเปลี่ยนเลนขณะ แบบว่า blind spot มองจุดอับสายตาเงี้ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับถือว่าคันนี้ออปชันมันดีมากๆนะครับที่ขาดไปนะผมว่ามันก็จะเป็นพวกกล้องหลัง กล้องส่องถอยที่ไม่มีเท่านั้นเองนะครับแต่คันนี้เขาว่าให้เป็นเซ็นเซอร์มานะครับถึง6ตัวรอบคันเลยนะด้านหน้า2ด้านหลัง4นะครับก็ถือว่าทดแทนกันพอได้นะแต่ถ้าใครอยากได้นะครับกล้องส่องถอยหรือว่าเป็นหน้าจอ Android อะไรเงี้ยครับก็บอกเราได้นะครับโปรโมชั่นเรามีให้นะครับ ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของเรานะครับจอง999 บาทครับ ได้รับเงินกลับบ้าน 20,000 บาททีเดียวนะครับก็ 20,000 บาทส่วนนี้นะครับลูกค้าจะเอาไปซื้อจอ Android ติดตั้งพวกกล้องส่องถอยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปรถคันนี้กันครับ เอาละครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Camry นะครับ 2.0G ปี 2017 นะครับราคาอยู่ที่ 655,000 บาทครับคันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาทได้เลยนะครับออกได้ทุกสาขาอาชีพนะครับ เงินเดือนประมาณ 20,000 ก็ได้แล้วออกได้แล้ว 10,000 20,000 ออกได้แล้วนะครับหรือจะกู้ร่วมรวมรายได้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เราดันทุกเคสจบทุกเคสนะครับก็ถ้าใครอยากได้รถหรูผู้บริหารนั่งสบายขับขี่ดีนะครับก็ต้อง Toyota Camry คันนี้เลยนะครับก่อนจะจากไปนะครับผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ